สวัสดีครับ ผมกิต จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุบล ตอนนั้นมีงานเลี้ยงสังสรรค์ของชาวบ้าน มีผู้ร่วมงานประมาณหนึ่งร้อยคนได้ และเจมส์ก็ต้องมางานนี้ด้วย เพราะพ่อเจมส์เป็นเจ้าภาพ งานจัดอยู่ที่สวนไกลออกจากหมู่บ้านเล็กน้อย เวลาประมาณสี่ทุ่ม คนที่นั่นก็อิ่มหนำสำราญ กันอยู่ตามปกติ แต่สำหรับพวกเจมส์เจ็ดคนนั้น เป็นพวกสำรวจ ชอบเดินไปตามป่าตามหนองน้ำบ้าง และในที่สุด เวลาก็ล่วงเลยมานานมากสำหรับการสำรวจ นาฬิกาที่อยู่บนข้อมือของเจมส์บอกว่า ตอนนี้เวลาตีหนึ่งแล้ว เจมส์เลยบอกกับทุกคนว่า พี่จะเล่นผีถ้วยแก้ววะ ใครจะเล่นด้วย มีคนปฏิเสธสามคน เจมส์ก็เลยไม่ห้าม แต่มีกฎอยู่ว่า ถ้าใครที่ไม่ได้เล่นผีถ้วยแก้ว ห้ามมองดูหรืออยู่ด้วย เจมส์ก็เลยบอกพวกเขาให้กลับไปที่งานก่อน แล้วพวกเจมส์ก็เริ่มเล่นกันสี่คน มีพิน นนท์ ครีม และเจมส์ วิธีการเล่นจะต้องเตรียมกระดานให้พร้อม และจุดธูปเชิญวิญญาณ และเอาควันธูปใส่ไปในแก้ว แต่พวกเจมส์เล่นไปหลายครั้งแล้ว วิญญาณก็ไม่เข้าแก้วสักที จนกระทั่งกำลังจะเลิกเล่น อยู่ดีๆก็มีคนเดินมาทางที่พวกเจมส์กำลังเล่นกันอยู่ แล้วเขาก็พูดว่าอยากเล่นแบบเจอผีไหม พวกเจมส์ก็ตอบกลับว่าอยากอยากครับ สภาพของชายแก่คนนั้นเหมือนกับคนจรจัด ไม่มีผิด อายุของชายแก่น่าจะราวๆแปดสิบปี ชายแก่ได้ชวนพวกของเจมส์ให้เดินตามเขามา เจมส์ก็เลยจะเดินตามชายแก่ไป แต่นนท์ก็ขัดขึ้นมาว่าไม่ไว้ใจเลยพี่ กลัวมันจับไปฆ่า เจมส์ก็เลยบอกชายแก่ว่าไม่ไปครับ แต่ดูเหมือนชายแก่อยากจะให้พวกเจมส์ไปให้ได้ ก็เลยยอมให้เจมส์ค้นตัวว่ามีอาวุธไหม และให้ดูบัตรประชาชน แต่บัตรนั้นดูเก่ามาก และหมดอายุไปนานแล้ว เจมส์ก็เลยถามว่า ตาทำไมไม่ไปต่ออายุบัตรอะครับ ชายแก่คนนั้นบอกว่า ตาไม่มีเวลาไปสักที เจมส์ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ทุกคนตัดสินใจจะเดินตามชายแก่ไป เดินกันไปประมาณครึ่งกิโลเมตรได้ ก็มาถึงบ้านพักร้างเก่าๆ พวกเจมส์ก็เริ่มหาที่ตั้งกระดานผีถ้วยแก้วอีกครั้ง แต่ชายแก่ก็ได้หายไปไหนไม่รู้ และดีมก็พูดขึ้นว่า มีคนอยู่ตรงหน้าต่าง เจมส์หันไปดู แต่เจมส์ก็คิดว่าเป็นสัตว์มากกว่า เพราะสภาพบ้านนั้นไม่น่ามีมนุษย์คนไหนมาอาศัยอยู่ได้ เจมส์ก็เลยบอกว่า น่าจะเป็นแมวมากกว่า และพิมพ์ก็พูดขึ้นอีกว่า คนคนไม่ใช่แมว เจมส์ก็เลยมองเข้าไปที่หน้าต่างเห็นหญิงชรากำลังยืนมองพวกเจมส์อยู่ในตัวบ้าน เจมส์ตกใจตะโกนร้องลั่น เพื่อนๆของเจมส์ทั้งสามคนเตรียมตัวที่จะวิ่งหนีแต่เจมส์ได้คว้ามือของเพื่อนเอาไว้แล้วก็บอกว่าห้ามวิ่งเดินไปด้วยกันจับมือกันไว้และเดินไปข้างหน้าช้าๆขณะที่พวกเจมส์กำลังเดินออกห่างจากตัวบ้าน จู่ๆเสียงหญิงชราก็ดังขึ้น พวกมึงจะไปไหน กูพูดได้ยินไหมกูบอกว่ามาหากูกูจะเอาพวกมึงมาตายแทนกู พูดอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆพวกเจมส์กลัวมากต่างพากันจูงมือวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตและชายชราที่พาพวกเจมส์มาก็ปรากฏตัวอยู่ข้างๆหญิงชราและตะโกนไล่หลังพวกเจมส์ว่า จะไปไหนไปตายแทนเมียกูเดี๋ยวนี้ เมื่อเจมส์ได้ยินเสียงชายชราเจมส์หันกลับไปมองที่ตัวบ้านอีกครั้งและสิ่งที่เจมส์เห็นนั้นมันทำให้เจมส์กลัวจนร้องไห้เพราะสิ่งที่เจมส์เห็นก็คือหญิงชราที่หน้าเต็มไปด้วยเลือดตาแดงผิวขาวเสื้อลายดอกยืนถลึงตาใส อยู่ที่หน้าต่างบานเดิมโดยมีชายชรายืนตัวดำเป็นตอตะโกอยู่ข้างๆพวกเจมส์วิ่งต่อไปจนถึงงานเลี้ยงเวลานั้นประมาณตีสี่ทุกคนในงานล้วนกลับกันหมดแล้วเจมส์เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง เมื่อพ่อเจมส์ได้ฟังพ่อเจมส์จึงเล่าความเป็นมาของบ้านหลังนั้นให้ฟังว่า สมัยก่อนบ้านหลังนั้นเป็นบ้านชาวสวนสองผัวเมียชราคู่หนึ่งอยู่อย่างมีความสุขแต่อยู่มาวันหนึ่งมีโจรมาปล้นบ้านและฆ่าหญิงชราทิ้งด้วยการฟันไปที่หน้าส่วนชายชราถูกเผาทั้งเป็นเมื่อเจมส์ฟังจบเจมส์ถึงกับเป็นลมหมดสติ รู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วหลังจากวันนั้นเจมส์และเพื่อนๆของเขาก็ไม่เคยเดินย่ำกลายเข้าไปในป่าแถวนั้นอีกเลย สนับสนุนโดยเพจ Go Storm พายุลูกใหม่เจาะลึกครบทุกมิติ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ